สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พี่ภูมิมีไอเดียดีๆนะครับที่อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนได้ฟังนะครับเป็นเรื่องที่ทุกคนจะต้องมีเพื่อที่จะได้รับพิชิตนะครับเป้าหมายของเรานะครับวันนี้ตั้งหัวข้อกันที่ว่า4ขั้นตอนสำคัญพิชิตเป้าหมาย1ล้านบาทแรกให้สำเร็จยังไงนะครับ พี่ภูมิมีเรื่องที่จะมาเล่าให้ฟังเรื่องนี้คือเป็นประสบการณ์ส่วนตัวด้วยแล้วก็ได้อ่านหนังสือมาด้วยก็เลยอยากจะเล่าให้ฟังนะครับคือคนเราเนี่ยจะสามารถที่จะพิชิตเป้าหมายคำว่า1ล้านแรกเราเปรียบเทียบเป็นเป้าหมายหรือความฝันหรือว่าโกของเราก่อนแล้วกันนะครับคือคนเราจะ ได้รับเป้าหมายนั้นได้เนี่ยข้อแรกคุณปฏิเสธไม่ได้เลยว่าคุณจะต้องมีเป้าหมายก่อนถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก่อนอื่นทุกคนนั่งนิ่งๆแล้วคิดก่อนว่าเรามีเป้าหมายอะไรนะครับนั่นคือข้อหนึ่งที่เราจะมีนั่นเองคือ1มีเป้าหมายก่อนเพราะว่าถ้าคุณไม่มีเป้าหมายแน่นอนคุณก็ไม่รู้จะ ไปตามหามันยังไงไม่รู้ว่าจะเคว้งถูกเป้าได้ยังไงถูกไหมครับเพราะฉะนั้น คุณต้องมีเป้าหมายก่อนนะครับเพราะฉะนั้น1ล้านบาท1บาท1ล้านบาทแรกอาจจะเป็นเป้าหมายของคุณหรือว่าความสำเร็จเป็นอื่นอาจจะเป็นเป้าหมายของคุณก็ได้นะครับทีนี้มาดูข้อที่2กันครับข้อที่2ก็คือการลงมือทำครับอันนี้สำคัญมากเพราะว่าปราศจากข้อ2เนี่ยข้อ1ก็จะเป็นแค่ความฝันลมๆแล้งๆใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าเราเริ่มลงมือทำแน่นอนลงมือทำครั้งแรกมันอาจจะงงๆงงๆไม่แน่ใจว่ามันจะไปได้หรือเปล่ามันจะถูกหรือเปล่าแต่ว่าเราก็ได้เริ่มแล้วเนาะพอเริ่มลงมือทำเราจะเจออุปสรรคเราจะเจอคำถามนั่นแหละครับนั่นคือหนทางที่จะพาเราไปสู่เป้าหมายนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นข้อที่2ก็คือการลงมือทำนะครับและมาข้อที่3ข้อที่3สำคัญไม่แพ้กันเลยคือการอะไรครับคือการพัฒนาทักษะครับข้อที่3คือการพัฒนาทักษะเพื่อไปถึงเป้าหมายอันนั้นนั่นเองนะครับเราต้องรู้ว่าการที่จะไปสู่เป้าหมายที่เราอยากได้เช่น1ล้านบาทแรก มาจากงานอะไรมาจากวิธีการไหนอาชีพอะไรแล้วทักษะอะไรล่ะที่จะทำให้เราไปถึงเป้าหมาย1ล้านบาทแรกได้เร็วที่สุดและง่ายที่สุดนะครับเราลองเขียนมันออกมานะครับว่า ทักษะที่จำเป็นที่ฉันจะต้องมีในการที่จะไปเป็น คนที่สำเร็จได้เป้าหมาย1ล้านบาทแรกมีอะไรบ้างอาจจะเป็นทักษะเรื่องการเทรดไหมทักษะเรื่องการสื่อสารไหมทักษะเรื่องการทำอาหารไหมนะครับทักษะเรื่องแฟชั่นไหมทักษะเรื่องการถ่ายรูปไหมแล้วแต่ว่าเป้าหมายที่คุณจะพาไปสู่อันนั้นน่ะมันคือเรื่องอะไรก็ไปหาทักษะนั้นไปศึกษาเพิ่มไปเรียนเพิ่มจากกูรูต่างๆเพื่อให้ไปถึงเป้าหมายได้เร็วที่สุดนะครับหรือฝึกฝนเพิ่มถ้าเป็นงานฝีมือนะครับและข้อที่4ข้อที่สำคัญมากคือระหว่างที่เราไปถึงเป้าหมายนั้นแน่นอนคุณต้องเจออุปสรรคนะครับคุณทำใจไว้เลยมันต้องเจออุปสรรคแน่นอนเจอปัญหาต่างๆนะครับตรงนี้คือการปรับตัวและพัฒนานะครับเมื่อเราเจอปัญหาข้อที่1เราปรับตัวเราพัฒนายังไงให้ skill ของเราให้การรับรู้ของเรามันเปลี่ยนดีขึ้นเก่งขึ้นไวขึ้นนะครับเพื่อที่จะให้เราเนี่ยเข้าถึงนะครับเป้าหมายของเราให้ ใกล้ขึ้นใกล้ขึ้นใกล้ขึ้นระหว่างทางเนี่ยเราจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนาตลอดเวลาเพื่อให้ถึงเป้ามันจะไม่ใช่เวอร์ชันเดิมตลอดมันค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเก่งขึ้นแกร่งขึ้นเร็วขึ้นคมขึ้นนะครับเพื่อให้ถึงเป้าหมายถ้าเปรียบเป็นการเทรดแล้วก็เหมือนว่าเราฝึกมากขึ้นนะครับเพื่อให้รู้ท่าเทรดที่สำคัญแล้วพอเราได้ท่าเทรดเราก็ฝึกแล้วก็ดูผลของการฝึกนะครับแล้วก็เก็บสถิติต่างๆเพื่อให้เราคมขึ้นเพื่อที่จะให้เราเนี่ยสามารถพิชิต1ล้านบาทแรกได้นะครับนั่นคือการตั้งเป้าหมายใหญ่แต่ทีนี้พี่ภูมิให้เกร็ดเล็กๆมาบางทีการตั้งเป้าหมายใหญ่ครั้งแรกทีเดียวเลยมันอาจจะดูเหนื่อยนะครับสำหรับใครที่ยังเพิ่งเริ่มนะครับให้ซอยเป้าเป็นเป้าเล็กๆด้วยนะครับก็ช่วยให้เราเห็นหนทางมากขึ้นอาจจะเป็นตั้งเป้าใหญ่ไว้ที่1ล้านบาทแรกก่อนนะครับภายในสิ้นปีนี้แล้วเราก็ลองปรับไปดูว่าถ้าเป็นเดือนล่ะเราจะหาดูเหลือเวลาอีกกี่เดือนของปีอาจจะเหลือสัก6เดือนเราจะต้องทำเดือนเท่าไหร่แล้วลองซอยเป้ามาเป็นรายสัปดาห์ดูนะครับอันนี้ก็จะง่ายขึ้นนะครับทำเป้าเป็นรายสัปดาห์ก่อนหรือว่าเป็นรายวันก่อนนะครับทำให้เรา achieve goal เล็กๆน้อยๆแล้วเราจะรู้ว่าเป้าใหญ่ที่เราวางไว้เนี่ยมันถูกถอดสมการเป็นเป้าเล็กๆเนี่ย มันจะไปถึงยังไงนะครับมากกว่าจะแค่มองแค่เป้าใหญ่อย่างเดียวแล้วรู้สึกว่า หน้ามืดตามัวทางหนทางมืดมนไปหมดว่าจะทำยังไงเพราะฉะนั้นนี่คือสูตรในการทำคือตั้งเป้าใหญ่ไว้ก่อนนะครับยังไงตั้งเป้าใหญ่ก่อนดีกว่าแน่นอนเพราะว่าความเหนื่อยในการทำเป้ามันเท่ากันแล้วสุดท้ายเราค่อยสเกลเอานะครับให้เป็นเป้าเล็กๆๆๆๆๆๆเพื่อให้เราไปถึงได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็พี่ภูมิมีตัวอย่างนะครับของคนดังระดับโลกคนหนึ่งที่ใช้4ขั้นตอนนี้เหมือนกันในการที่จะไปพิชิตเป้าหมายนะครับวันนี้เขาคือใครครับคนที่ภูมิจะเล่าให้ฟังก็คือ ท่านผู้พันเซนเดอร์นั่นเองเพื่อเชื่อว่าเพื่อนทุกคนน่าจะรู้จักไก่ทอด KFC ใช่ไหมครับที่โด่งดังไปทั่วโลกมีสาขาทั่วโลกจริงๆจุดเริ่มต้นของไก่ทอด KFC หรือว่าของท่านผู้พันเซนเดอร์เนี่ยเริ่มต้นเมื่อตอนที่ท่านผู้พันเกษียณแล้วนะครับก็คืออายุมากแล้วผมขาวแล้วมีหนวดขาวแล้วนะครับตอนนั้นเนี่ยท่านเป็นเจ้าของร้านอาหารนะครับซึ่งกำลังจะเจ๊งนะครับกำลังจะเจ๊งด้วยเพราะว่าเนื่องจากทำเลเปลี่ยนนะครับเมื่อก่อนนี้มันถนนไฮเวย์มันตัดผ่านหน้าร้านของเขาก็ขายดีอยู่มาวันหนึ่งทางสหรัฐทางการเขาเปลี่ยนถนนไปอีกเส้นหนึ่งเลยนะครับทำให้ถนนที่เขาอยู่เนี่ยมันไม่มีใครมาแล้วร้านเขาก็เจ๊งโดยปริยายอันนี้คือเหมือนโชคชะตากลั่นแกล้งถูกไหมครับแต่ว่าท่านผู้พันเนี่ยมีความเชื่อในวัยเกษียณนะใช้เงินอย่างคนเกษียณนะมีความเชื่อว่าเขามีสูตรไก่ทอดที่แม่งสุดยอดมันเจ๋งมากซึ่งถ้าใครได้ชิมเนี่ย มันจะต้องติดใจเขาก็เอาความฝันเนี่ยคือเป้าหมายก็คือเขาจะต้องสร้างเงินจากสูตรไก่ทอดของเขาให้ได้นะครับแต่ทีนี้ด้วยความที่อายุมากแล้วไม่มีเงินเขาต้องการหาคนผู้ร่วมอุดมการณ์หาผู้ร่วมลงทุนนะครับด้วยการที่ว่าเขามองหาใครสักคนหนึ่งอย่างน้อยสักคนหนึ่งที่จะเชื่อในแนวความคิดของเขานะครับแล้วก็ซื้อสูตรเข้าไปโดยเขาจะขอแบ่งส่วนกำไรนั่นเองเขาหวังแค่นี้นะครับทีนี้นั่นคือข้อที่1คือเขามีเป้าหมายถูกไหมครับข้อที่2นะครับท่านผู้พันก็ไม่รอช้าลงมือทำนะครับจากบ้านเกิดเมืองนอนนะครับขับรถกุเลงกุเลงไปทั่วสหรัฐอเมริกาไปทุกรัฐนะครับไปเคาะประตูทุกร้านอาหารที่เขามองว่าเขามีโอกาสจะได้พูดคุยหรือว่าขายสูตรไก่ทอดของเขานะครับซึ่งท่านผู้พัน เจอการปฏิเสธไปถึง 1,009 ครั้งนะครับ ฟังไม่ผิดนะ 1,009 ครั้งที่ท่านผู้พันถูกปฏิเสธไม่ซื้อสูตรนะครับ นั่นจะทำให้ไปสู่ข้อที่เท่าไหร่ครับ ข้อที่ 3 ก็คือท่านผู้พันเริ่มรู้แล้วว่า การที่จะไปขายได้เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องแค่ของการมีฝันของตัวเองละ มันต้องพัฒนาทักษะการสื่อสาร การเล่าเรื่องการจูงใจนะครับ ก็คือว่าท่านผู้พันก็เริ่มการพัฒนาทักษะการเล่าความฝัน การจูงใจนะครับ ทุกๆการปฏิเสธเขาเก็บข้อมูลนะครับ ท่านผู้พันเก็บข้อมูลมาเป็นข้อมูลที่จะปรับปรุงการพูดของตัวเอง การเล่าเรื่องของตัวเอง การพัฒนาของตัวเอง ตลอดเส้นทางนะครับ โดยที่ไม่ย่อท้อนะครับ พูดง่ายคือว่าทั้งข้อ 3 และข้อ4เนี่ยท่านผู้พันทำไปเรื่อยๆ โดยไม่สนใจว่าเป้าหมายมันจะมาถึงเมื่อไหร่ ถูกไหมครับ ท่านผู้พันไม่สนว่ามันจะขายได้วันไหน ท่านผู้พันสนแค่ว่าเขาจะขับไปขายฝันของเขา ท่านมีความฝัน ท่านมีความเชื่อที่หนักแน่นมากนะครับ จะมีสักกี่คนนะครับที่อายุมากระดับ เกษียณแล้ว แล้วยังฝัน แล้วก็ยังคงมุ่งมั่นกับฝันอยู่นะครับ ในที่สุดนะครับ คนที่ 1,000 กับ 10 นะครับ ก็ตกลงซื้อสูตรไก่ทอดของท่าน นั่นเป็นจุดเริ่มต้นของการกำเนิด KFC ที่โด่งดังไปทั่วโลกนะครับ ซึ่งเรื่องนี้พี่ภูมิอยากจะให้เป็นอุดมเป็นอุทาหรณ์และเป็นคติเตือนใจเพื่อนๆนะครับ ที่ว่าใครยังมีฝัน ใครยังมีเป้าหมาย ไม่ต้องสนเรื่องอายุนะครับ ไม่ต้องสนเรื่องความพร้อมใดๆ ขอเพียงคุณสร้างเป้ามาก่อน แล้วคุณมองว่าคุณจะลงมือทำแล้วคุณค่อยเจอปัญหา แล้วคุณค่อยพัฒนาทักษะให้ตัวเองนะครับ สามารถก้าวผ่านปัญหาเหล่านั้นไปได้พร้อมกับการปรับปรุง อย่ายึดติดนะครับ พร้อมยืดหยุ่นปรับปรุงพฤติกรรมเพื่อไปถึงเป้าหมายนั้นนะครับ พี่ภูมิเชื่อมากๆเลยว่าคุณก็ต้องเป็นคนหนึ่งที่ทำฝันของคุณได้แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้น1 ล้านบาทแรกไม่ใช่เรื่องยากนะครับ มาหามาได้แน่ๆนะครับ แล้ววันนี้พี่ภูมิมาบอกเคล็ดลับแล้วนะครับ หวังว่าคลิปนี้ จะเป็นเหมือนของขวัญให้กับใครหลายคนที่ยังติดปัญหากับการตั้งเป้าหมายอยู่ แล้วก็ถ้าเกิดชอบคลิปประเภทนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพี่ภูมิด้วยนะครับ แล้ววันหลังจะมาเล่าเรื่องดีๆอย่างนี้ให้ฟังอีกนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ